สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหยดพรเจริญสิริ ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน วันนี้มาพบกับรายการประชาสัมพันธ์สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ จัดหางานร่วมประเมินสถานการณ์สะท้อนปัญหาแรงงานต่างด้าวตลาดช่องจอม วันที่ 29 ตุลาคม 2564 นางอภัสราชุมทองจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับคณะกรรมการตรวจสอบกำกับดูแลการแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ บริเวณพื้นที่ตลาดชายแดนถาวรช่องจอม โดยมีผู้แทนจากกองกำลังสุรนารี รักษาราชการแทนนายอำเภอกาบเชิง ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุรินทร์ ตำรวจภูธรกาบเชิง ร่วมประเมินสถานการณ์ รวมทั้งประเมินสถานการณ์ รวมทั้งได้พูดคุยประเด็นปัญหาการจ้างแรงงานต่างด้าวกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยตัวแทนภาคราชการ และนายกสมาคม ผู้ประกอบการนำเข้าส่งออกช่องจอม จัดหางานจังหวัดสุรินทร์กล่าวถึงสถานการณ์แรงงานต่างด้าว ในพื้นที่ตลาดช่องจอมว่า
ภายหลังจากการเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 จังหวัดสุรินทร์ได้มีการสั่งปิดตลาดการค้าชายแดนช่องจอม อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 ตุลาคม 2564 โดยคณะทำงานได้สำรวจข้อมูลกลุ่มบุคคล ที่ประกอบกิจการภายในพื้นที่ทั้งหมดรวม 20 แห่ง มีผู้ใช้แรงงานทั้งหมด 1,115 คน ประกอบด้วยแรงงานไทยและแรงงานต่างด้าว ในจำนวนผู้ประกอบการจำนวน 20 แห่ง มีผู้ใช้แรงงานต่างด้าวจำนวน 846 คน จากการตรวจสอบพบว่ามีข้อมูลแรงงานต่างด้าวขอใบอนุญาตทำงานถูกต้องตามระบบรวม 312 คน ส่วนที่เหลือจะต้องเจรจาประสานงานกับผู้มีส่วนที่เกี่ยวข้อง รวบรวมประเด็นปัญหา เพื่อเสนอผู้บังคับบัญชาต่อไปค่ะ
วันนี้มีส่วนเกี่ยวข้องและสะท้อนปัญหาแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ดังนี้ 1. รักษาราชการแทนนายอำเภอ 2. ผู้แทนกองกำลังสุรนารี 3. ผู้แทนตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุรินทร์ 4. จัดหางานจังหวัดสุรินทร์ 5. ผู้แทนแรงงานจังหวัดสุรินทร์ 6. ตำรวจภูธรอำเภอกาบเชิง 7. นายกสมาคมผู้ประกอบการนำเข้าส่งออกช่องจอมค่ะ
ไปไหน ถ้าเรื่องของปัญหาต่างด้าว นายมีแนวความคิดที่ ยังไงมั่ง ข้อแนะนำขอข้อแนะนำ
มันก็ติดตรงมติครม.
เออ
ใช่ไหม
เออ
ยกเว้น
อืม
แต่ว่าแต่ก่อนพวกผมนี่มาก็กวาดออกมาแล้วก็ผลักดัน
อืมอืม
แต่ว่ามันติดที่มติครม.แรงงาน
อืม
กับจัดหางาน
อืม
จะลงทะเบียนต่อหรือจะอะไรก็
อืม
แนว ครับ เพราะแต่ก่อนยังไม่มีมติครม.ผมก็ผลักดัน
อืม คือในใจของท่านนี่คือมีแนวทางในการแก้ปัญหาตรงนี้ได้ เรื่องต่างด้าว
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้เราไป ติดชายแดนเนาะ
เนาะ
กำลังก็มีแค่นี้แต่ผมก็ให้แนวทางไปว่า
ว่า
มันต้อง จัดชุดเฉพาะกิจมาเพิ่มเติมกำลังปกติ
อืมอืม
ถ้างั้นมันก็ ไอ้ความผิดในการลาดตระเวนมันก็จะเยอะขึ้นใช่ไหมถ้ามีชุดเฉพาะกิจเข้ามาเติมอันนี้มัน
เหมือนเดิม
เหมือนกับ รู้เขารู้เรา
อืมอืม
มันรู้ว่าเราลาดตระเวนมันก็ไม่มา
อืมอืม
มันก็หลบซ่อน
ก็ให้ลงถึงเดือนกุมภาใช่ไหมครับ มันก็จะมีกลุ่มคนที่อยู่ในพื้นที่ใน3กลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือลงทะเบียนถูกต้องเลยมีนายจ้างเรียบร้อย แต่กลุ่มนี้คือมีเงินนะสามารถได้กลุ่มที่2ยอมลงทะเบียนอยู่แต่ไม่หานายจ้างเพราะว่ามันยืดให้ถึงเดือนตุลาที่ผ่านมา เดือนตุลาเดือนกันยา23กันยาที่ผ่านมาซึ่งมันก็หมดอายุไปแล้ว พอไม่ยอมหานายจ้างกลับกลายเป็นประเภทที่3คือประเภทที่ไม่ยอมลงทะเบียนเลย มันกลายเป็นประเภทที่3เหตุผลที่ไม่ลงทะเบียนเลยก็ข้ออ้างของเขาก็คือเขาไม่มีเงิน เพราะว่าในการลงทะเบียนเนี่ยมันต้องมีการตรวจโรคใช่ไหมจะไปเอาบัตรสีชมพูเนี่ยค่าตรวจโรคก็ตกอยู่ 7,000 ถึง 9,000 นะส่วนใหญ่เขาอ้างว่าเขาไม่มีเงินนะทำให้แรงงานในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่ ยอดตอนนี้ที่เรารู้เท่าไหร่ 2,000 ไหมครับด้วย
ทีมงานได้มีโอกาสพูดคุยกับแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา2คน ในประเด็นการทำงานในพื้นที่ตลาดช่องจอม ดังนี้
ตัวเองเข้ามาเนี่ยมันมานานหรือยัง
อยู่เฉยๆก็มี
อืม
โรงงานมาให้ทำอะไรทำอะไรถูกต้องก็ทำมาตลอด
ก็ทำ ถูกต้องตาม
อืม
ทำตาม
คน เก่งมานะ
อืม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 
ก็อย่างนั้นก็หนูก็มีเอกสารครบทุกอย่าง
ทีนี้ เออมีเอกสารทุกอย่าง
ก็อยู่นี่
เนื้อแท้จริงๆงานที่ตัวเองทำทุกวันนี้คือมันเป็นงานอะไร
ทำอะไรจ๊ะ
ทำส่งผ้าม่าน
ส่งผ้าม่าน
ใช่
ทำ
ของตัวเองหรือว่าเป็นของนายจ้าง
ของเขาของ
จริงว่าที่ตัวเองทำทุกวันนี้ตัวเองเป็นผู้ประกอบการเองหรือว่า
อ๋อคนไอทำงานกับเขาไม่ใช่ทำของตัวเอง
ทำ อืมทำงานให้เขา
ลูกน้องเขาลูกน้องเขา
อืมอืม อืม ทีนี้เขา ค่าใช้จ่ายเขาให้ยังไงรายได้เขาให้ยังไง
ก็ได้ก็ได้แค่พอดีพอดีจ่ายอยู่
อืม
ก็เข้าใจต้องได้เดือนละ
ไปกับคณะ
ไอ้3-4 พันอะไรอย่างนี้
อีก1 วันถึงกลับได้
โอ้โห
เราไป พร้อมๆกันคนละวันคนละวัน
แล้วตัวเองติดไหมเนี่ย
ติดก็เพิ่งแต่หาย
ติดอันนี้นี่หายแล้วนี่แหละ
อื
ไป
ก็เพิ่งแต่ถึงวัน
ม
ดูโควิดเสร็จแล้วไป
อืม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 
รักษาตัวมาเสร็จแล้ว
อืมอืม เออ
ก็หายแล้วมา
ทีนี้ถามอีกคำถามหนึ่ง
ถึงบ้าน
ต้องการให้ทางการไทยเนี่ยแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของต่างด้าวยังไง
ก็มีคนมาบอกก็ไปทำตามคนมาบอก
ถ้าคน
อืม
อยู่นู้นก็บอกว่าไปทำนี่ทำนู่นหนูก็ไปทำตามคนบอกมา
อืม อืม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 
บอกทำแบบนี้ต้องถูกต้องรู้ไหม
อืมอืม
ไม่ถูกต้องต้องถามเขาตลอดเลยเขามาบอกทำอย่าง
ค่ะ
อืมอืม
นี้ทำอย่างนู้นก็ทำเลยตลอดเลยอย่างนี้แหละ
ใช่แต่จริงๆมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำ
อืม
จ้า
เพราะว่ามันจะได้แบบว่าปลอดภัยแล้วก็สะดวกด้วย
จ้า จ้าก็บางทีถ้าหนูมีอะไรไม่สบายไม่อะไรก็ไปโรงพยาบาลไปอะไรอย่างนี้ง่ายๆอย่างนี้นะก็เลยทำ
ทีนี้บรรดาค่าใช้จ่ายที่ทำบัตรชมพูนี่ใครเป็นคนออก
อะไรคะ
ใครเป็นคนจ่าย
อันนี้หนู
ถ้าหนูทำงานกับเถ้าแก่เถ้าแก่จ่าย
ถ้าหนู
เท่าแก่จ่ายใช่ไหม
จ้า จ้า
ใช่ถ้าคนขายของในตลาดก็จ่ายเองจ่ายเอง
กระจายเอง
จ่ายเอง
ในวันเดียวกันนี้ คณะเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขอำเภอกาบเชิง มีการตรวจคัดกรองเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครั้งที่ 3 ทั้งระบบเพื่อประเมินสถานการณ์เสนอผู้บังคับบัญชาพิจารณาต่อไป ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์โทร 044-513-223 สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.